เป็นที่น่าจับตามากว่า
คือมีคนเม้นต์มาถามว่าลงเขตไหนเพราะว่าจะเตรียมย้ายทะเบียนบ้านแล้ว <laughs> พี่มั่นใจในพื้นที่
ยังทันอยู่ย้ายมาลาดกระบัง ใช่ไหม
ลาดกระบังด้วยพี่อิ่มเนาะให้ได้มากกว่าที่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พี่อิ่มครับมั่นใจยังไงกับการเลือกตั้งพื้นที่กทมในครั้งนี้เพราะว่าอย่างคราวที่แล้ว
อือหือ
เราได้มาแค่1เขตเนาะแต่ว่าในช่วงใกล้ๆจะครบ4ปีในการเมืองก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลย
อือหือ ค่ะพี่คิดว่าความเดือดเนื้อร้อนใจของพี่น้องประชาชนในช่วงปีที่ผ่านมามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้กลับมาทบทวนแล้วก็พิจารณาดูว่าในผู้แทนที่ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอยู่กับพวกเขาไม่เคยหายไปไหนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือทางพรรคเพื่อไทยนะคะที่เราเองไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งเราก็ลงไปดูแลพี่น้องประชาชน
อืมอืม อืม ครับ
บวกกับการทำงานพื้นที่ที่เราได้แสดงความจริงใจให้พวกเขาได้รับทราบการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรที่เรามีหลักของเหตุและผลเข้ามาในการตัดสินใจ
อืม
ในการที่จะดำเนินภารกิจสำคัญสำคัญที่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศยกตัวอย่างเช่นเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเราร่างรัฐธรรมนูญที่มีความยึดโยงกับประชาชนเราร่างรัฐธรรมนูญที่ต้องการที่จะตอบโจทย์ปัญหาของประเทศให้ได้มากที่สุดสุดท้ายแล้วเราถูกสวปัดตกนะคะนี่ก็คือความที่พวกเราถูก
อืมอืม ครับ ครับ อ่า